สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัวล้อ TE37 นะครับตัวนี้เป็นงาน KMracing นะครับหรือว่าชื่อภาษาไทยคือน้ากมลนะครับงานกมลการยางแล้วกันนะครับ ขอบ 18 กว้าง 9 ออฟ 0 สีน้ำตาลนะครับตัวนี้เป็นงานเลเซอร์ขาวนะสเปคค่อนข้างที่จะเทียบแท้เป็นล้อเบา Flowforming นะครับผลิต Made in Thailand ชัดเจนนะครับงานตัวนี้นะครับ กับราคาล้ออยู่ที่ 18,500 บาทเลยนะครับ รัดยางก็เริ่มต้น 28,000 นะครับ เป็นยาง 265 60 นะครับ สีจะเป็นสีน้ำตาลไม่เข้มนะครับเป็นสีค่อนข้างสวยมากๆเลยทีเดียวนะครับถ้าใครชอบที่โทนไม่ได้เข้มมากนะครับ แล้วก็เป็นงานไทยล้อเบาก็แนะนำตัวนี้ได้เลยนะครับ ก้านมีมิติยกสเกลแท้มากๆนะครับ ให้ดูรอบตัวล้อก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะ มิติยกสวยนะครับมีการกลึง milling นะครับชัดเจนนะครับ ตัวนี้เป็นเลเซอร์เงินนะครับ เดี๋ยวตัวเลเซอร์ผมพาไปดูใกล้ๆอีกทีนะครับสเปคเป็น6รู139.7 นะครับ สีจะเป็นสีน้ำตาลด้านนะ น้ำตาลด้านทรายนะครับ ทั้งใบเลยนะครับขอบก็ทั้งก้านและขอบก็สีเดียวกันนะครับ center bone ด้านหลังนะครับที่เป็นปลอกกันสั่นจะอยู่ที่ 106.1 นะครับเผื่อใครจะเบิกทาง ออนไลน์ก็เอาสเปคนี้ไปอิงได้เลยนะครับกับตัวรถอีกทีหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวไปดูล้อกันต่อใกล้ๆนะครับ มาชมกันต่อที่ตัวล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อ6รู139นะครับมีความลึก มากๆนะต้องมีประมาณ2นิ้วถึง2นิ้วครึ่งเลยนะครับ สีเป็นสียิงทราย น้ำตาลไหม้ยิงทรายสีอ่อนนะครับไม่เข้มนะครับ สีสวยมากนะครับแล้วก็เป็นงานเลเซอร์นะครับกลึงเงินกลึงเลยนะครับเป็นเนื้อเงินธรรมดาเลยนะครับ ไม่มีหยอดเลยนะครับเป็นงานกลึงเลยนะครับ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับแล้วก็มีปั๊มครบทุกจุดนะครับปั๊มก็คือตรงนี้ เนี่ยที่เขาบอกว่าปั๊มครบก็คือตรงนี้นะครับ ยิ่งปั๊มครบเท่าไหร่โมเดลตัวนั้นจะดูยิ่งสวยนะครับแล้วก็ตัวล้อแท้จริงๆก็ปั๊มครบทุกจุดเช่นกันนะครับ มิติก้านนะครับโคตรยกเป็นสเปคขอบ 18 กว้าง 9 ออฟ 0 ก้านจะยกหลบเบรกใหญ่ได้สบายนะครับ ใส่เบรกใหญ่ๆตัวนี้ผมว่าจบแน่นอนนะครับ ไม่ติดชัวร์นะครับ ก้านยกสวยมากแล้วก็ตัวขอบตรงนี้นะครับมีมิติอยู่ประมาณ 1.5 1.5 นิ้วได้เลยนะ ความลึกของตัวนี้นะครับ มีมิติ milling อยู่ 2 ชั้นนะครับ กับตัวขอบนะ นี่ชั้นที่ 1 นี่ชั้นที่ 2 นะครับ ถ้าขูดขอบส่วนมากก็จะขูดตรงนี้ก่อน มันซ่อมลงซ่อมได้นะครับ ตัวนี้มีหลายสีนะครับ น้ำตาลดำ เทา บอลก็น่าจะมีนะครับ บอลนี่เขาไม่แน่ใจนะครับ สีน้ำเงินมีแน่นะครับ สวยเลยนะครับ กับตัวล้อ TE37 งาน KMracing นะครับ ขอบ 18 กว้าง 9 off 0 นะครับ โลโก้นี่ตัวนี้จะเป็นสเปคบอกเลยนะครับ ว่าเป็นล้อ TE37 นะครับ Flowforming นะครับ แล้วก็9x18 6รู139 off 0 นะครับ ตัวนี้เป็น center bone ด้านหลังนะครับ อยู่ที่ 106 นะครับ สีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้เป็นงาน Made in Thailand ชัดเจนนะครับ KMracing นะครับ กล่องจะมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงด้านข้างเนี่ยจะเป็นงาน Flowforming เป็นการกลึงรีดนะครับ รีดขยายตรงนี้ให้มันมีน้ำหนักที่เบาขึ้นนะครับ และที่สำคัญครับ ด้านหลังจะมีปั๊มตรงนี้ข้างบน นี่นะครับ MK Flowforming Made in Thailand ชัดเจนนะครับ ประมาณนี้ตัวล้อนะครับก็ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยางในราคา 18,500 บาท เป็นล้องานไทย Flowforming นะครับ ก็ลองสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ มีทั้งหยอดแดงหยอดเงินนะครับ สนใจสอบถามที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ กับเบอร์โทรด้านบนได้เลยนะครับ 094 นะครับ 540 นะครับ 9999 นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ เบอร์นี้เบอร์ตรงผมเลยนะครับ สอบถามรายละเอียดได้เลย สวัสดีครับ